เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ WopLastNight นะฮะวันนี้เรามาสอนวิธีการแปลงร่างเจ้ากาบูมอนนะฮะให้กลายร่างเป็นอ่าเมทัลการูรูมอนนะครับผมอ่าแปลงร่างยังไงนี่เรามาดูกันอ่ะเรามาดูกันนะดิจิวอลโดยเป็นการูรูมอนนี่ อย่างนี้เลย อันนี้ก็คือ status ที่มีพวกเลเวลพวกอะไรอย่างนี้ที่ครบแล้วนะฮะอ่ามันจะมีเงื่อนไขของมันบอกอยู่นะ ตอนที่เราเอาดิจิไวไปชี้เนี่ยมันจะบอกเอาอีกที เออ โอเค <coughs> ก็ต้องใช้ล้าง เอ็ม พี เหมือนเดิม อ่ะ ล้าง เอ็ม พี แล้วก็เลเวลนี่อัพให้เป็น หกสิบหก ไปเลยเนาะ จะได้แปลงร่างทีเดียวเลยอะไรเงี้ย อ่ะ เป็นการูรูมอน อ่ะ เป็นการูรูมอนเสร็จแล้ว ในส่วนของ Inventory ต้องใส่ของไว้ด้วยแน่ๆ ผมจำได้ว่ามันถ้ามันแปลงร่างขั้นสุดยอดในหนังเนี่ยมันต้องใส่ไว้ด้วย แต่ว่า อันนี้ ใส่ไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้มีนี่ ไหนดูหน่อย เออ ยังไม่มี โอเค แปลงร่างเป็นวอลการูรูมอนนะฮะ ต้องใช้ Case of Friendship นะผม Friendship Friendship นี่ drop จากมอนนะฮะ เนี่ย drop จากมอน แล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ มันจะเป็นนี่สัญลักษณ์แบบอย่างเงี้ย เห็นปะแยกออกมาเป็น Friendship แล้วก็มามีเป็น text แล้วก็เป็น tag แล้วก็มารวมกันนะก็จะเป็นอ่า Case of Friendship ก็ใส่ให้มันไปนะฮะในซ่องในในซ่องเฉยเลยในช่อง Inventory เออ โอเคนะแล้วก็เป็นวอลการูรูมอนไปโอ้ อ่า นี่เลยวอลการูรูมอน อ้าว นั่งสิเฮ้ยนั่งลงเดี๋ยวนี้เออนั่งลงเดี๋ยวนี้ ดันดันไข่ดันไข่ โอเคจะแปลงร่างเป็น อ่าเมทัลการูรูมอนนี่เดี๋ยวนะทำไมเดย์มัน <laughs> น้ำหนักมีอยู่หกนะโอ้โหสุดยอดมากน้ำหนักน้อย น้ำหนักน้อยจริงๆนี่วอลการูรูมอน โอเคมา แปลงร่างเป็นเมทัลการูรูมอนนะต้องใช้ Blue Digivice นะในช่อง Inventory ก็ไปอันนี้ก็ไป craft เอานะครับเดี๋ยวจะสอนนะวิธีการ craft เป็นสีสี อ่ะใส่เข้าไปใน Inventory นะครับอยู่กับ Case of Friendship นะไม่ต้องเอาออก เพราะว่าในหนังเนี่ยมันตอนวับเปลี่ยนร่างเนี่ยมันใช้นะ เออแล้วก็เป็นเมทัลการูรูมอนเดี๋ยว เลเวล อ๋อ อันนี้ไม่ได้ นี่นี่นี่ลาก เอ็ม พี โอเค เต็มแล้ว โอเค ทีนี้ก็ได้แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ปั๊ม เป็นเมทัลการูรูมอนเรียบร้อย โอเค อย่าลืมให้ ลาก เอ็ม พี ให้เต็มนะฮะ ทั้งสองตัวเลยนะฮะ ทั้งเกรมอน ทั้ง อันนี้ด้วย แล้วก็ให้อาหารมันนะฮะ อย่าให้มันหิว อ่า โอเคนะ part หน้านะ ก็จะเป็นการรวมร่างของเจ้าสองตัวนี้นะ จะทำยังไงก็ต้องมาดูกันนะครับผมมาเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย ชุบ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  โอเค